สวัสดีครับ สวัสดีครับ สบายใจไทบ้าน Channel ครับ วันนี้พามาเก็บเห็ดเขาไข่เนาะ เห็ดแรกของปี 64 พี่น้อง มาไปเบิ่งกันว่ามันสิหมานบ่พี่น้อง มาหาเบิ่ง
โอ้ย เฮ้ย อ่ะ เปิด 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 มึงเนี่ย เฮาเก็บเอง แล้วต้องเอาอันนี้ตัดลงไปเลย ชึบ
ดึงขึ้นมา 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 มันยังดี เดี๋ยวมันจะบ่ออก
ฮะ
ดึงขึ้นมา เออ เออ ดึงขึ้นมา
มันก็มีฮากเก่ามันอยู่ อ่ะ ชึบ
พี่น้องเห็นบ่เนาะ มันแอบอยู่หั่นครับผม เห็ดกำลังออกพี่น้อง เห็ดกำลัง อันนี้กำลังได้ เริ่มได้กินเนาะ นี่ นี่ นี่
นี่ นี่ นี่
ไหน
เกือบเหยียบ
เออ นั่นไง
โอ้ โอ้
อันนั้นน่ะ นั่นน่ะ
โอ้ มันเอาผ้าปิดไว้เลยเนาะ ใบไม้คือผ้ามัน
ดอกกำลังงาม
เอิ้นเห็ดเขาไข่บ่
เห็ดเขาไข่ นี่ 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 นี่
ไหน อุ้ย ดอกใหญ่ อุ้ย พูนอีกดอกนึง นั่น นั่นอีกดอกนึง อุ้ย ดอกนี้เละแล้ว
ดอกหัวจะก็กินได้อยู่
ได้อยู่
ใส่เบิ่งดู ในกระแป๋งดู โอ้ หลายแล้วตัวนี้ หมดแกงเลยตัวนี้ ปีที่แล้วกินเบิดปีครับอยู่นี่ เห็ดเขาไข่อยู่นี่เบิดปีครับ มันคือมันเป็นจุดของมันเนาะ เป็นจุดที่มีใบไม้ใบยาง เขาชอบขึ้นนำใบยางครับ <laughs> นี่
ไหน
นี่
เออ สวยจัง
ย่างไปเลย
อุ้ย ดอกน้อย มีดอกน้อยนะ
มันติดกันแยกบ่ได้
ดอกแฝดเท่
ดู ไปหากันต่อครับ มีอีกบ่
เอ้ ยนี่เด้ มาเบิ่ง
ไหนล่ะ
นี่ดอกบักใหญ
โอ่
โอ้้นี่ดอกบักใหญ่เลย
พี่น้องเห็นบ่นั่นโอ้ยว่ะ
โว้
พี่น้องเอ้ย ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
นี่มาส่องหน้ามันเห็นไหม
โอ้ยไม่ต่ำตา
นี่
พูดล่ะเอา คักคักคัก แบบนี้3 ดอกก็พอแล้วครับ
โอ้โหขาเขา นี่อันนี้โอ้ยอันนี้กำลังออกดอก
เอาไว้เอาไว้ปิดไว้
เอาไว้ก่อนเนาะให้เนาะ
ปิดไว้ก่อน
แจ้งจำไว้เป็น
อ่ะย่องย่องย่องยกคุณดู
พูดนะปา
คุณหน้าขาพี่น้อง
ดขาใหญ่มากเลย เห็ดข้าวไข่หรือเห็ดขาใหญ่
เห็ดไข่เท่านี้แหละเห็ดไข่
เห็ดไข่บ่
โอ้ว่ะ ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย
นี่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  อุ้ย
โอ้ยดอกน้อย
เปิดป้าพูนาดูดอกน้อยวู
ดอกน้อยดอกน้อยเอาไว้เอาไว้เอาไว้ นั่นดอกงาม
อุ้ยนี่ดอกน้อย
ปิดไว้ปิดไว้ ทั้งคุณเงื้องเงื้องแม่นบ่ นั่นแหละนั่นแหละแม่นบ่ คือใบไม้มันตุ่มๆแม่นบ่โอ้ยแม่น
ว้ายแม่น
แม่นคักๆ อันฝุ่นน้ำพุ่น อันหนึ่ง
ได้
นั่นละที่ตรงนั้นละ
มันก็ค่อยเห็นมัน
โอ้ยน้อยเอาละน้อย โอ
ถ้าคน้บ่ฮู้นี่ย่างเขามาเหยียบเลยเนี่ย
พี่น้องมัน เมื่อปีที่แล้วเนาะมันออก
อันนี้เอาบ่ เอาบ่
บ้านเอาละ เมื่อปีที่แล้วเนี่ย เขาออกอยู่ข้างถนนเนาะ พี่น้อง
ไหนอันใดอีก
นี่ พี่น้องเพิ่นบ่ <coughs> พี่น้องเพิ่นบ่ฮู้ เพิ่นก็ถอนมาโยนเล่นโอ้ยผมมาที่หลังเห็นกองเต็มหนึ่ง เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นบ่ฮู้จักกินเห็ดเขาไข่เนาะ เพิ่นก็ย่านเป็นเห็ดอิหยัง อ้าวเก็บมาเลยระวังครับ พี่น้องบางท่านเพิ่นก็ กินเห็ดเขาไข่บ่เป็น แม่นบ่แม่นบ่
อุ้ยอันนี้
แม่นบ่
แม่น
โอ้ ได้กับ ได้อาหารช่วงเช้าเลยครับ บ่ได้ซื้อกับข้าวแล้วเช้านี้ แม่นบ่
แม่นโอ้อันนี้ตาตีน
โอ้ เบิ่งนี่โอ้ยนี่แม่นบ่นั่นน่ะ
โอ้ อันนี้
ลองแย่ตา เอาละ แม่น แล้วมันแอบดีพี่น้องมันอยู่ใต้ไม้เนาะ ใต้ใบไม้ใต้หยังนี่ต้องค่อยๆครับ
โอ้ขาบักย่างไงด้วย
โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย สิป่นเสียงกะแซ่บเด้เนี่ย แกงกะแซ่บ เอาละ มาแล้ว เบิ่ง เบิ่งใหม่ เบิ่งใหม่ เพียบเลยครับ เพียบ
โอ้ย มันคือเห็ดถ่านบ่ โอ้ย ใช่ มีเชื้อเห็ดถ่านนำเด้นี่เฮ้ย
ที่มีเห็ดถ่านนี่
หาดีๆ เด้อ หาดีๆ อ้าว เฮ้ย นี่ นี่ นี่
เห็ดถ่านพี่น้อง โอ้ เห็ดถ่าน โอ้ ไปเคลียร์โดนมัน มีด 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 นี่ โอ้ เห็ดถ่านพร้อมพี่น้อง
เห็ดถ่าน เห็ดเขาไข่
เห็ดถ่านเนี่ยเขาจะเกิดอันตระกูลเดียวกันนะครับ จะเป็นตระกูลเห็ดอัน เห็ดเดียวกัน เห็ดเขาไข่ เห็ดถ่านจะเป็นตระกูลเดียวกันครับ เบิ่งดิ นี่บ่ หม่องนี่มันเคยมี มันเคยมี มันเคยมีเมื่อปีที่แล้ว เห็นบ่ ปีที่แล้วเขามาบ่ทันนะ คือแท้นี่ แม่นบ่เนี่ย ทำมือ
แม่นคักเนี่ย
โอ้ย แม่นแม่น โอ้ เห็ดถ่านพี่น้อง
โอ้ ได้แล้ว ดี
โอ้ย ถ้ามันมีทั่วได้แบบนี้
นี่เห็ดถ่าน ดินข้างในๆ
ใส่เขาจะดำนิด
เก็บเหยียบได้ อันนี้แม่นบ่
อันนี้ก็แม่นนี่ ดินนู่นๆ นี่
แม่นบ่
แม่น
โอ้ย
แม่น
บ่แม่นให้เหยียบหลายอันหรอบ่เฮ้ย
<laughs> นั่นพี่น้อง นั่นน่ะ โอ้ นี่ฝั่งนี้ก็ยังมือไปซ้าวยังไปโดนเลยพี่น้องนี่
ไหนดู
<laughs> มือไปซ้าวโดน โอ้ย คัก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 
โอ้ย เขาเอาเขา
หมาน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 
ว่าอยากเอาไปเสือไปทิ้งไว้บ้านเฮาจังเลย
โอ้ หมานคักพี่น้อง โอ้ ถ้ามั่วบ่มามื้อนี้เนาะ มันเห็ดถ่านมันจะเสียเร็วครับ นั่น
ไหน
นั่นนะ อ้าว ข้างๆ กัน มันมอง มันสีเขาคือกันนะครับ สีเขาจะมอง มันมองบ่ค่อยเห็นเนาะ สีใบไม้กับสีเห็ด เงื่องๆ นี่แม่นบ่นี่ โอ้ย แม่นคักๆ พี่น้อง เนี่ย อยู่ใต้ดินน่ะ เนี่ย ระวังใบไม้ อึ๊บ โอ้ สิเต็มตะกร้าแล้ว สิเต็มกระแป๋งแล้ว นี่ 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 นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น นี่ใบเงื่องๆ นี่ อู้ นั่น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  พี่น้อง นั่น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  ใบเงื่องๆ อยู่น่ะ
เฮ้ย อันนี้ นั่น แม่นบ่
แม่น นี่ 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 เอาตัวนี้ก่อน เดี๋ยวจะไปพวก เนี่ยพี่น้อง โอ้ย คัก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 
ดีเนาะ บ่มีคนมาเห็นก่อน
ถ้าแม่นย่างบ่สังเกตก็บ่เห็นดอก ถ้าบ่มันเซียน เป็นเซียนเห็ดจริงๆ ก็จะบ่เห็นครับ เห็นบ่ใบไม้เงื่องๆ นะ ปู้ นั่นนั่นนั่น น่าจะแม่นอยู่
โยนไป นี่นั่นนั่นนั่น
นั่นละ แม่นแม่น
อันนี้เอาเลยเนาะ
เอาเลย ต้องเหยียบมัน
ว้าย
พุ่นน่ะ ดอกบักใหญ่ โอ้ หมาน หมาน หมานแท้ๆ มื้อนี้ หมานคัก เนี่ย ใบเงื้องๆ เนี่ย เอาเว้ยว่ะ พี่น้องเอ้ย
คือว่าแม่น เอ้ย อันนั้น
แม่น แม่น ถ้าใบเงื้องก็แม่นเบิดแถวเนี่ย ผู้เฒ่าเพิ่นว่าถ้าไปหาเห็ดถ่านนี่ ถ้าบ่เหยียบนี่บ่แม่นดงเห็ดถ่านมัน <laughs> นะครับ โอ้ย บ่แม่นโดนเหยียบเหรอตรงนี้
เกือบแล้ว
<laughs> มันน่ะหัวจน
ห้อย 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 อันโตเหยียบไปนี่
ห้อยรองเท้า อันนี้มันหามัน โอ้ย เกือบเนาะ นี่ล่ะ นี่เงื้องๆ นี่แม่นเบิด โอ้ย คัก คักแน่เลยพี่น้องเอ้ย เรื่องดอกมัน
เริ่ม คุณน่ะ เฒ่าหน่อยนึง
โอ้
เริ่มเฒ่า
ครับ ถ้าแม่นมาบ่มาเอามื้อนี้นี่แย่เลยนี่ นี่อ่ะ โอ้ย
โอ้ย อันนี้เฒ่าไปหน่อยนึง
ถ้าแม่น โอ้ สองอันเลย ถ้าแม่นบ่ได้มาเอามื้อนี้เสียเลยครับพี่น้อง
เกือบแล้วนี่
เกือบเสียครับ
เห็นบ่ เกือบเสียแล้ว
เบิ่งอันนี้มันจะเสียเลย
เกือบเสีย
จะกินได้อยู่มื้อนี้ <coughs> นั่นละ เห็นบ่นั่น อันนั้นเห็นบ่นั่น ขอบๆ มัน
โอ้ นั่งลงก่อนจัน
พี่น้อง แอบอยู่ในหั่น
นั่งลงก่อนจัน นี่ นี่ขอนไม้นี่ เห็นบ่ เห็นบ่
ขอนไม้อย่าไปเอา เอาแต่เห็ด โอ้ เงื้องๆ แม่นบ่นี่
แม่น แม่น แม่น
โอ้ย แม่นคักๆ อันน่ะ
โอ้ย อันนี้สวย
โอ้ย ใหม่เลย ใหม่ๆ อยู่อะ
เนี่ย ใหม่อยู่
ดอกงาม ดอกงาม
สวยดี
งามคัก งามแน่ เบิ่ง เบิ่ง ลองเบิ่งดู เจอเห็ดตะหมากพร้อม
เห็ดน้ำหมากพี่น้อง เละเหรอ
ได้บ่ ใส่ได้บ่
ใส่ได้อยู่ เอาไปผัดรวมใส่กันยังแซ่บเด้อ เห็ดถ่านกับ
โอ้
กิดมาดูนี่ เห็ดเต็มเลย
สรุปมื้อนี้พี่น้อง หมานคักนะครับ ได้ประมาณ 3 โลอยู่ 3 กิโลได้อยู่ครับ เบิ่ง เบิ่งขาบักใหญ่ ขาใหญ่มากพี่น้อง ท่อ 2 นิ้วกว่าๆ พุ้นละ
เยอะมากเลยนะพ่อนะ
สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ ภารกิจหาเห็ดอันเขาไข่ก็เห็ดเขาไข่ไปได้เห็ดถ่านเนาะ ก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง
ได้เห็ดน้ำหมากนำเด้
เห็ดน้ำหมากดอกหนึ่ง
สามตระกูล
ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ